อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจงประสบแด่พี่น้องทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Opec Rangae Channel กับสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอระแงะ กับผมนายอบูนไฟมาหะนักวิชาการศึกษาชำนาญการรับหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวในวันนี้ครับ สำหรับรายการ Opec Rangae Channel เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารกิจกรรมของสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอระแงะและโรงเรียนเอกชนในสังกัดทุกโรงทั้งในระบบและนอกระบบสำหรับวันนี้เรามีข่าวสารดีๆมานำเสนอครับ นายวัสสาสุริยันยงผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอระแงะ ได้จัดโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศเพื่อสร้างความสัมพันธ์ไมตรีและลงนามบันทึกข้อตกลงเบื้องต้น MOU ในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาระดับการศึกษาของโรงเรียนเอกชนจังหวัดนราธิวาส ณ The Nurul Islam Education Foundation Jember East Java อินโดนีเซีย สาธารณรัฐอินโดนีเซียระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2566 มีนายพิญญารัตนวรชาติผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดนราธิวาสเป็นหัวหน้าคณะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มีโอกาสมาหนึ่งก็คือเรื่องของมาดูประสิทธิภาพการทำงานเรื่องการศึกษาของอินโดนีเซียกับสองคือเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรื่องการศึกษาและวัฒนธรรมวันนี้รู้สึกมีความสุขมากว่าถือว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับได้ร้องเพลงชาติไทยก็ได้ตระหนักถึงความมีคุณค่าของแผ่นดินไทย และวันนี้ก็ถือว่าโอกาสเป็นก้าวแรกในการพัฒนาการศึกษาระหว่างไทยและอินโดนีเซียตลอดไปขอบคุณมากครับ
มีนายภัครศรีอาแวผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอเมืองนราธิวาสนายอับดุลลอฮ์กาเดงผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาส เจ้าหน้าที่และคณะผู้บริหารโรงเรียนอัลเราะห์มานวิทยาอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสและวิทยาลัยสันติวิทย์อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาร่วมเป็นคณะในการเดินทาง โดยการเดินทางไปในครั้งนี้ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงเบื้องต้น MOU กับโรงเรียนดังต่อไปนี้ 1. โรงเรียนนูรุลฮุดา 2. โรงเรียนนูรุลอิสลาม 3. โรงเรียนอาชีวะ SMK กระจังจัมเบอร์ 4. มหาวิทยาลัยอิสลามนกรีจัมเบอร์ 5. วิทยาลัยอินสติทูตเทคโนโลยีดันไซน์สมันดาลา 6. มหาวิทยาลัยอัลฟาละห์อัลกอดิรี 7. มหาวิทยาลัยมุฮัมมัดียะห์ ข่าวประชาสัมพันธ์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในการพัฒนาบุคลากรพัฒนาสถานศึกษาพัฒนาผู้เรียนเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมากองบรรณาธิการ Opec Rangae Channel ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมของสำนักงานการศึกษาเอกชนอำเภอระแงะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ